สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ ไม่ได้ถ่ายนะ ขอถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้เข้ามาถ่าย
ขอถ่ายคลิปบ่
ขอถ่ายคลิป ไม่ได้เข้ามาถ่าย
ขออนุญาตจากช่างใหญ่นะ
ช่างใหญ่ก็ ไม่ได้ขออนุญาตแล้ว ก็ช่างเล็กพากันเฮ็ดเนาะ
ช่างเล็กเฮ็ดบ่
โอ้ อันนี้
เดี๋ยว
ลุงหว่างนี่จะทำอะไรนี่นะ ปั่นบ่ลุงหว่าง
ปั่น ปั่น
ปั่น
ครับ ปั่นปืน
ปั่น เจ้าได้ซิมเหรอบั้งข้าวหลามนะ
ยัง สุกแล้วบ่
สุกแล้ว เดี๋ยวอยู่โคกกลางหั่นเด้
บ่ ยังไม่ได้ไป
เอาซิมเบิ่งเด้อ
ครับ
มันจะได้จำไว้ว่า โอ้ ครั้งหนึ่งได้ชิมบั้งข้าวหลามบั้งใหญ่ โคกหนองนาจำปาดง
จะได้รู้ว่าอร่อยจริง
ฮะ จะได้รู้ว่าอร่อยจริงๆ ใช่ไหมมืด มืดอะชิมหรือยัง
กินง่ายถ่ายคล่อง
เพลอ สีเพลอ
เก็บเกลือในโฟม
เออ ใคร ของเขาบ่ โอ้ ของอันนั้นบ่ อ๋อ ต้องเอาน้ำสลิดสลิดแล้วก็ปั่นปั่นปั่นบ่ลุงหว่าง เฮ็ดคักนะมืดเนาะ ของน้ำผู้เจ้านี่เนาะ เฮ็ดคักของน้ำเพิ่นนี่ เฮ็ดศิลปะคือของลุงหว่างนั้นเนาะ ลุงหว่างเนาะ ยังแล้วไว ไวเนาะ
ก็ได้ แล้วก็จะถามหาช่าง
ถามหาช่างก็ช่างเฮานี่แหล้วเนาะ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ไปแล้ว
เอาก่อน
เออ ถ่ายแล้วบ่บัดนี้ <laughs> เอา แต่กี้ไม่ได้ถ่ายแล้วบ่ลุงหว่าง <laughs> ไปแล้วบ่นี่
เอาสั่ง เอาอันนี้
อ่ะ เอาถ่าย ถ่าย เอาไปเดี๋ยวถ่าย
สั่งดีๆ ก่อน
ตอนนี้ก็นะคะ ช่างมืดกับช่างหว่างนะคะ
อ้าว สาวบ้านใด
ช่างใหญ่ โอ้ย สาวโคกหนองนานี่แหละเพื่อนเอ้ย
เขาแก้เอามาให้เผื่อนี่นะ
เอามากิน
เบิ้ง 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 แล้วผสมนี่
ผสมอยู่เนาะอันแล้ว
เอานี่นะ
อ่ะ ลุงหว่าง ลุงหว่างอยากถ่ายคลิป ให้ลุงหว่างถ่ายคลิปแน่
มา กว้างขวาง มันกว้างขวางดีนะ
อ่ะ กว้างขวางดี
เดี๋ยวนะ
ข้างนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
กลับกล้องก่อน
โอ้ โอ้ย อ่อนกระดูกกระเดี่ยวนะพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าง โอ้ คันหัวดิ
อ้าว อย่าใจร้อนวัยรุ่น
เออ
คลิปมันหายากนะ ค่อยบอกมีคลิปนะ
อ้าว อันมืด ด้านหน้านี่นะจะใส่อะไรนี่นะมืด คือเป็นหูกึ่งปึ่งอยู่ ฮะ
ไม่ใส่
อ้าว มันเป็นหูกึ่งปึ่งนี่แท้ ไม่ใส่เลยบ่ ไม่ต่อเติมให้มันเต็มบ่
อ๋อ ข้างหน้าก็เอาไว้รับลมตัวเพื่อน
อ๋อ รับลมบ่เพื่อน
แม่น
โอ้
อัน มา มา ไอ้ดำเอา เอามันแผนกเครื่องปรุงเอาอ่ะ
ก่อนรถเจ้าน่ะคอย
มาเพื่อนมา
อะไรเพื่อน
นี่แผนกเครื่องปรุงนี่
แผนกเครื่องปรุงป้า เฮาว่าสิ เดี๋ยวเฮาเอาขามันลง เพื่อนเลย ขอตั้งเวลาก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ไม่ใช่วัยรุ่นนะเพื่อนนะ
โอ้ เฒ่าแล้วบ่
เฒ่าแล้ว
โอ้ เราคือยังหนุ่มยังแน่นอยู่พุ่นนะ
เราไม่ได้ว่าเราหนุ่มนะ เรา อ้าว เอาให้เรา
เอามา ช่วยไหม มีได้ มีได้ มันหนักไหม
ได้ อันดำมาดำ
จะไปใช่แล้ว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นอกก็อีกนะ
โอ้โห โอ้โห ว้าว
นั่น ก็เนี่ยมันมากคือดอก
นี่ แบบนี้สิ เพื่อน
อะไรเพื่อน
อื้อหือ คือฮอดสมัยยังหนุ่มยังสาวเนาะเพื่อนเนาะ
โอ้ย
แบบนี้เมื่อคืน
เราจะไม่เหนื่อยเลย
เราสร้างวัดนี่เว้ย
โอ้ย
หายห่วง
ขุดศาลาเนาะ อันไปขุดน้ำบ่อ
เออ
ก่อศาลา
แม่น
ยอขาวภูเขา
เออ คัก
คัก สมัยนั้น
เอา ยก ยก ยกเพื่อนเอ้ย น่า มีอีกไหม
ได้แล้ว
ต้องขึ้นนัวใช่ป่ะเพื่อนมัน
ว้าว ควันแต่เพื่อนบ่เนี่ย
เอ๊ะ อยู่ครัวเขายังมีนั่นอยู่บ่
มีอะไร
รสดี
มีอยู่
นี่มาผสมนี่
ผสมเลย
เออ มันจะพอดีแซ่บเลยนี่
โอ้
โอ้ย เมื่อก่อนนะ
เราไม่เคยใส่
ที่อันเขาก้อยเนื้อหมูนะ นี่ข้าวคั่วหัวหอมนี่
โอ้ย
ไม่ต้องตำเลย อันข้าวคั่วเนี่ย มาเอาอยู่นี่เลยนี่
ช่างดำไปเอาอะไรอีก
ครับ เอา ที่เจ้ามักว่า
เออ จัดให้ จัดให้ เอามาเลยพอดี
เอามา
พอดีสองคู่นะ พอดีเลย
พอดีกระสอบนึงบอก
ครับ พอแล้วเพื่อน
อ่ะ ไปเพื่อน
พอแล้วป่ะ
พอแล้ว เอาไป ควัน
โอ้
ตายเขาหรอ กรรมกรแบกหามนี่
งานถนัดของเราตัวนี้
งานถนัดของเรา โอ้ย สตอแบบบ่าวมืดว่าช่างดำบ่าวม่วน
พี่มอด
นะครับ นะครับ
โอ้ย เจ้าแม่นเพิ่น
สู้โลดเนาะ เฮาขันใจละโซโลด โอ้ย ลุงวาง กินข้าวเที่ยงละบ่ อ้าว
ยังไม่หิว
ไม่หิว กินแต่ข้าวเช้าบ่
กินผลไม้อยู่
โอ้ กินผลไม้ก็เลยไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
ยังไม่หิว
บ่ กินเทื่อเดียวตอนแลงแล้วเลยบ่
ลุงวางจากอะไรมาแต่ทางเทิงไง
มันมีข้าวหลามอยู่แล้ว ถ้าจะกินก็จะไปมาเอามาให้
แต่ตั้งแต่เจ้าก็บ่จบจักเทื่อแล้ว ถือแต่น้ำปูน ถือแต่น้ำปูนเลย
เอาแต่เทิงลงมาบ่
เออ จะสาดน้ำใส่มันก็เปียกแล้วข้างใต้
เอาแต่เทิงลงมาเลยช่างหว่างเอ้ย
เออ
อันนี้ช่างมืดนี่ผ่านประสบการณ์มาเรียบร้อย
น้ำมันบ่ไหลขึ้นเทิงได้
เออ น้ำมันไหลขึ้นเทิงๆ ได้ มันไหลลงใต้ได้ลุงหว่างเอ้ย
มันก็โดนก่อนนะ
โอ้
เดี๋ยว แล้วน้ำเจ้าหยดใส่มันก็บ่จบหรอก
ไหลลงมาเจ็บบ่ อ้าว เอ้า มันจะไปน้ำ
ผู้ใดไอ้เมี่ยนทองนี่ ผู้รู้จัก
<laughs> อ๋อ ลุงไปรับเด็ก
มันเบิ่งน่ะ เบิ่งข้างๆ ซ้ายมือน่ะ ที่ซอยคู่เขาจะเฮ็ดให้เบิ่งน่ะ เนียนกิ๊บ
เออ เอาละ
ว่า
เอาก็เอาซ้ำมันเรียบๆ ไปก็พอละ
ไปเบิ่งช่างใหญ่เฮ็ดข้างหลังนั่นน่ะ
ช่างใหญ่เฮ็ดข้างหลัง
ไปเบิ่งแง่เบิ่งนั่นน่ะ
ไปดูช่างใหญ่ทำข้างหลัง
แผ่นหลังเห็นไหม
แผ่นหลัง ไปดูหน่อย
เขาทำมาได้
หวาย
เออ
บ่ อย่า ไม่ต้องเหมือนใครเนาะ ช่างคนละช่างเนาะ ลุงหว่างเนาะ อย่าเลียนแบบกันเนาะ บ้านข้อยก็จะไม่ได้เลียนแบบใครเลย
ใช่
สไตล์ค่อยเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เห็นไหมช่างมืด ไปลุง
ไปบอกให้เรารีด รีด รีด เดี๋ยวเราจะแปะใส่อยู่นี่ โอ้ย รีดบางๆ งามเลย มันเรียบแล้วที่แรก
อ๋อ
ที่แรกมันเรียบแล้ว แล้วแปะปูน
นี่นะพ่อบอก
บอกแล้ว
อะไรเพื่อน
ตอนเราเติมปูนนะ
ฮะ
ตอนเราแต่ง
โดมบ่
แล้วไปแปะมาน่ะ
จ้า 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 เดี๋ยวย่าไปจ้า สวัสดี คลิปนี้สวัสดีค่ะ